สวัสดีค่ะ วันนี้ อาจารย์จะ มา สอนในส่วนของตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Value Added Tax นะคะ หรือชื่อเล่นก็คือ VAT นะคะ ซึ่งตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะเป็นภาษีอีกหนึ่ง ตัวนะคะที่ จัดเก็บโดย กรมสรรพากรนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของความรู้เบื้องต้นนะคะในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะคะสำหรับตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือเป็นภาษี ที่เรียกว่าภาษีทางอ้อมนะคะที่ ผู้ประกอบการนะคะได้เรียกเก็บนะจากผู้รับบริการนะคะรวมถึงไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าหรือการให้บริการนะคะซึ่งผู้ที่เป็นผู้รับนะคะในส่วนของภาระภาษีเนี่ยก็คือตัวของผู้บริโภคนะคะตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะกำหนดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเอาไว้ที่7%นะซึ่งปัจจุบันนะคะ อัตราภาษีที่เราใช้7%เนี่ยเดิมทีเนี่ยเราเคยใช้อัตราภาษีในส่วนของอัตราภาษี10%นะคะแต่ว่าได้มีการปรับลดนะคะอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มลงนะคะเหลือ7%ซึ่งตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนี้นะคะผู้ประกอบการนะที่จดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการเรียกเก็บภาษีแทนนะคะโดยที่ผู้ประกอบการนะคะก็จะ คำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มจากยอดของ <coughs> มูลค่าของสินค้าหรือบริการที่ลูกค้านะคะหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยนะคะได้ใช้บริการหรือว่าซื้อสินค้าไปนะคะจากนั้นตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ฝั่งของผู้ขายนะคะหรือที่เราเรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ย ได้มีการเรียกเก็บมาก็จะถูกนำมาหักด้วยภาษีนะคะอีกฝั่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการนะคะได้มีการจ่ายออกไปนะคะถ้าตามภาษาชาวบ้านเราก็คือภาษีนะคะภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อนะคะเป็นภาษีที่ต้องชำระโดยผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเป็นผู้ชำระภาษีนะคะให้กับกรมสรรพากรนะคะก็คือพูดง่ายๆนะคะตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นภาษีที่ ถ้าใครใช้เยอะนะคะก็ต้องเสียภาษีเยอะนั่นเองนะคะโดย ผลักภาระให้กับผู้บริโภค 100% นะคะสำหรับตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ เราก็มาดูนะคะว่าผู้ที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มคือใครนะคะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ประกอบการขายสินค้าหรือให้บริการนะคะโดยการขายสินค้าหรือให้บริการในครั้งนี้นะต้องเป็นการขายสินค้าหรือให้บริการในราชอาณาจักรนั่นหมายความว่าเราเนี่ยนะอยู่ที่ประเทศไทยการขายสินค้าที่จะต้อง มีหน้าที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือผู้ประกอบการรายนั้นต้องจำหน่ายสินค้าในราชอาณาจักรไทย นะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคลหน่วยงานองค์กรนะคะที่มีการขายสินค้าหรือบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อ นะคะการใดๆทั้งสิ้นนะคะที่กระทำในราชอาณาจักรก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะกลุ่มที่2ก็คือผู้ประกอบการใหม่นะคะหรือผู้ประกอบการนะอาจจะเป็นผู้ประกอบการเดิมก็ได้ที่มีรายได้นะเกิน 1.8 ล้านต่อปีนะคะนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการต้องมีหน้าที่ในการจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคำว่า 1.8 ล้านต่อปีหมายถึงอะไรนะคะก็คือสมมุติว่าปี 66 เรามีรายได้ 1,750,000 นะคะปี 67 เรามีต้นปีเนี่ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้นอีก 500,000 นั่นหมายความว่ารายได้ปี 66 กับปี 67 เราจะไม่นำมารวมกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าปี 67 เนี่ยนะต้นปีตอนนี้มีรายได้อยู่แล้ว 1.7 ล้านนะคะ 1.7 ล้าน ซึ่งนะคะเพิ่งเป็นต้นปีเองนะคาดว่าอีก 11 เดือนที่หลังนะ11 เดือนหลังที่เหลือเนี่ยนะจะมีรายได้ นะคะเกิน 1,800,000 บาทขึ้นแน่นอนนะผู้ประกอบการรายนี้ก็สามารถไปจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้นะคะก็จะเป็นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มของผู้นำเข้าคำว่ากลุ่มของผู้นำเข้าในที่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำเข้าสินค้ามาเพื่อการใดๆนะก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่ามีการนะคะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะเสร็จแล้วมีการนำเข้าสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากเข้ามาในประเทศนะคะผู้นำเข้าสินค้ารายนั้นถ้าถูกประเมินในส่วนของภาษีศุลกากรนะคะผู้นำเข้ารายนั้นก็จะต้องนะคะมีหน้าที่ในการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นเดียวกัน นะทีนี้สิ่งที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับ ตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะใครก็ตามที่มีรายได้จากการขายสินค้าหรือบริการนะคะเกิน 1.8 ล้านจะต้องรีบนะคะไปจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะโดย ก็มีระยะเวลาในการยืดหยุ่นนะคะสำหรับตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มให้นะเมื่อเรารู้ว่าเรามีรายได้เกินนะคะ 1.8 ล้านนะคะแล้วก็ควรยื่นเรื่องขอจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะภายใน 30 วันตั้งแต่วันที่เรารู้ว่าเรามีรายได้เกินถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติตามนะคะหรือเราไม่ได้มีการ ยื่นจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มภายในระยะเวลาเราก็จะถูกประเมินภาษีย้อนหลังได้นะคะอันนี้ก็เป็นค่าปรับนะคะเงินเพิ่มนะคะที่จะคำนวณจากตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะที่เกิดขึ้น ก็จะเกิดผลเสียหายได้นะทีนี้ตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าสมมติว่ากิจการเนี่ยมีรายได้ยังไม่ถึง 1.8 ล้านสามารถจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้ไหมก็สามารถจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้นะคะโดยที่เมื่อเราจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีทุกเดือนถึงแม้ว่าในเดือนนั้นจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้ก็ตามมีรายจ่ายหรือไม่มีรายจ่ายก็ตามก็ต้องยื่นนะคะถ้าไม่ยื่นก็จะต้อง มีความผิดนะคะในส่วนนี้ก็ต้อง มีความผิดในส่วนของเป็นผู้ประกอบการแล้วไม่ได้มีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะคะแต่ว่าตัวของรายได้ของผู้ประกอบการเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีผู้ประกอบการทั้งหมดนะคะที่ประกอบกิจการแล้วเนี่ยนะคะจะต้องจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะคะเพราะอย่าลืมว่านะทุกธุรกิจในประเทศไทยเนี่ย นะ คือไม่ได้จดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งหมดนะคะเพราะว่า 1 อาจจะด้วยความที่รายได้ยังไม่ถึง 1.8 ล้านหรือ 2 อาจจะด้วย นะคะสินค้าหรือบริการที่ทำอยู่นะคะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขต้องจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็นะคะ พูดง่ายๆนะประมาณ 25% ของประเทศนะคะไม่ได้เข้าสู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะคะ ในลำดับต่อไปเรามาดูธุรกิจที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มบ้างนะคะสำหรับธุรกิจนะคะที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 21 ประเภทนะคะแต่ว่าในประเภทที่1ถึง7เนี่ยได้รับยกเว้นก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าผู้ประกอบการนะคะมีความประสงค์ที่จะกลับนะคะเข้าสู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็สามารถนะจดทะเบียนเข้าในส่วนของระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะคะเรามาดูกลุ่มแรกนะกลุ่มผู้ประกอบการที่มีการขายสินค้าหรือให้บริการที่มีรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านนะคะอันนี้ก็คือรายได้ไม่เกินนะเราใช้คำว่าไม่เกิน 1.8 ล้านนะคะก็คือรายได้ไม่ถึงนั่นเองใน ในปีนะคะต่อปีนะต่อปีนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ขายพืชผลทางการเกษตรนะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ขายพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมันสำปะหลังนะคะมันสับนะคะขายอ้อยพวกนี้นะคะก็จะได้รับยกเว้นนะคะไม่ต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม นะกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่เป็นการขายสัตว์การขายสัตว์ในที่นี้นะคะเป็นการขายสัตว์ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตแต่ถ้าสมมติว่าขายหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วมีการแปรรูปนะการแปรรูปเอาไปทำเป็นเนื้อแห้งเอาไปทำเป็นแหนมเอาไปทำเป็นอย่างอื่นนะคะถึงแม้จะไม่มีชีวิตแต่ว่าผ่านการแปรรูปที่มีบรรจุภัณฑ์นะคะมีแพคเกจจิ้งนะคะกลุ่มนี้ก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะไม่ได้รับยกเว้นเนาะโดยพิจารณาจากตัวของแพคเกจจิ้งเป็นหลักนะคะสำหรับตัวของการขายสัตว์นะคะ ตัวที่4ก็คือการขายปุ๋ยนะคะการขายปุ๋ยนะตัวที่5ก็คือการขายปลาป่นอาหารสัตว์นะพูดง่ายๆกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เนี่ยก็คือได้รับยกเว้นกับพืชกับสัตว์ได้รับยกเว้น นะคะยาพืชยาสัตว์นะคะยกเว้นแต่ยาคนไม่ได้ยกเว้นนะคะ แล้วก็ ตัวที่7ก็คือการขายหนังสือพิมพ์นิตยสารตำราเรียนนะคะกลุ่มนี้นะคะก็คือได้รับยกเว้นนะคะถ้าประกอบกิจการแล้วไม่ต้องจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการมีความสนใจหรือว่าต้องการที่จะจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะกิจการที่ ไม่สามารถจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้เลยนะก็คือ นะคะเมื่อกี้ จดได้ใช่ไหมคะได้รับยกเว้นแต่จดได้แต่ว่ากิจการที่ไม่ได้รับนะคะอนุญาตให้จดภาษีมูลค่าเพิ่มเลยก็คือตั้งแต่นะคะข้อ2ถึงข้อ7นะคะก็เป็นการนำเข้านะคะ ในที่นี้ก็คือการนำเข้าจากข้อ2ถึงข้อ7นะการนำเข้าสินค้านะคะจากข้อ2ถึงข้อ7นะก็จะเป็นการนำเข้าสินค้าอะไรต่างๆก็ตามนะคะที่นำเข้ามานะคะกลุ่มนี้ก็ จะไม่ได้รับยกเว้นให้ เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ต่อมาค่ะ โทษทีค่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้รับยกเว้นนะคะไม่สามารถจดนะคะเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้นะคะกลุ่มของการศึกษานะคะของทางราชการนะคะและเอกชนนะคะกลุ่มนี้ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐของเอกชนนะคะแต่ว่าในที่นี้ไม่รวมถึงนะไม่รวมถึงพวกสถาบันนะคะไม่รวมถึงพวกสถาบันติวต่างๆนะคะตรงนี้ นะกลุ่มต่อมาค่ะกลุ่มบริการขนส่งนะคะขนส่งในราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศนะขนส่งในที่นี้นะคะ ขีดเส้นใต้ก็คือในราชอาณาจักรนะคะก็คือในประเทศนะคะบริการขนส่งระหว่างประเทศนะคะการให้บริการขนส่งระหว่างประเทศซึ่งไม่ใช่นะคะทางเรือนะคะกลุ่มนี้ก็คือ ได้รับยกเว้นนะคะแล้วก็ไม่ให้จดนะไม่ให้จดเข้านะคะในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะการให้บริการสถานพยาบาลของทางราชการและเอกชน โรงพยาบาลนี้คือโรงพยาบาลคน นะโรงพยาบาลคนก็คือต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ โทษทีค่ะโรงพยาบาลคนได้รับยกเว้นนะคะในส่วนของมูลค่าเพิ่มแต่โรงพยาบาลสัตว์ไม่ได้รับยกเว้นยาคน นะคะไม่ได้รับยกเว้นแวตแต่ว่ายาสัตว์ได้รับยกเว้นนะคะกลุ่มที่เป็นห้องสมุดพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์นะคะอันนี้ก็ไม่ต้องจดทะเบียนนะคะการให้บริการแข่งขันกีฬานะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาสมัครเล่นนะคะกลุ่มนี้ก็ได้รับยกเว้นนะคะการให้บริการประกอบโรคศิลป์การสอบบัญชีการว่าความ นะคะก็คือ การทนายความนะคะกลุ่มนี้ก็คือได้รับยกเว้นนะคะการให้บริการของนักแสดงสาธารณะ นะคะอันนี้ก็ยกเว้นไม่สามารถจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวนี้นะคะดาราก็เปิดบริษัทนะคะเองเยอะนะแล้วก็มีการ จัดตั้งเป็นบริษัทนะคะแล้วก็ไปรับงานแสดงนะคะมีรายได้ก็ไม่ต้องจด แวตนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะการให้บริการตามสัญญาจ้างแรงงานอันนี้ก็คือนะคะ เราทำงานเราได้เงินเดือนใช่ไหมคะเราทำงานเราได้เงินเดือนจากหน่วยงานเงินเดือนที่เราได้จากหน่วยงานตามสัญญาจ้างแรงงานก็คือไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ การให้บริการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะการเช่าบ้านนะคะการเช่าตึกคอนโดอะไรต่างๆนะคะกลุ่มนี้นะคะได้รับยกเว้นนะคะในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะการให้บริการงานศิลปะวัฒนธรรม นะคะอันนี้ก็คือได้รับยกเว้นหอศิลป์ต่างๆนะคะ การขายสินค้าหรือให้บริการเพื่อประโยชน์แก่ทางศาสนาการกุศลนะคะซึ่งไม่นำผลกำไรไปใช้จ่ายทางอื่นอันนี้ต้องมีวัตถุประสงค์นะคะเช่นนะผลิต ทำพระขึ้นมาเพื่อ นำรายได้ที่ได้จากการ ขายพระนะคะหรือว่าการให้เช่าพระหรือวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็นำไปใช้นะคะในการกุศลภายในนะคะอันนี้ต้องภายในประเทศด้วยนะคะ นะไม่ใช่แบบรายได้หลังจากเหลือรายได้ที่เหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็คือเป็นการหาประโยชน์เนาะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มของการให้บริการวิจัยนะคะบริการวิชาการซึ่งนะคะ ตามที่กรมสรรพากรกำหนดนะคะกลุ่มนี้ก็ได้รับยกเว้นนะคะไม่ต้องจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะการรับทำวิจัยการให้บริการทางวิชาการ นะคะก็เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ